อีเงินใหญ่ ไก่ตัวนี้เขาชื่อเงินใหญ่ เขารอดชีวิต เพราะว่าเราได้ช่วยเขาให้พ้นจากความตาย โดนทุบ โดนตี โดนกระทืบ โดนฟาด คนก่อน เขาไปฟาดกับพื้น ปรากฏว่ามันสลบ แต่คนทำคิดว่ามันตาย ปรากฏว่า ปรากฏว่ามันฟื้นมาอีกรอบหนึ่ง ผมเลยไปเจอ ก็เลยขอเข้ามา ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ <laughs> วันแรกนี่ เนื้อตัวเขียวช้ำ สะบักสะบอม มีแผลเต็มเลย เอามาทายา เอามาทายา แล้วก็กรอกยา จนอาการดีขึ้น แต่ก็คุยเคลียร์ได้จนปัจจุบัน นี่คือที่มาของไอ้เจ้าเงินใหญ่ เป็นแม่ไก่นะที่มีลูกมาหลายคอกแล้ว น่าสงสารนะครับ โอเคนะครับ เงินใหญ่ อีเงินใหญ่ อีเงินใหญ่ <laughs> สงสารลูกเขาสองตัว โดนแมวคาบไปกิน เนี่ยเขาก็สอนลูกให้เขา สอนลูกให้คุยเขี่ยอาหารแบบเนี้ย เนี่ยก็มีลูกสองตัว ป่วยตายไปตัวหนึ่ง ส่วนลูกอีกตัวหนึ่งก็โดนแมวคาบไปกิน ลูกไอ้เจ้าเงินใหญ่